สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่เจจิรภัทรจะมา นำเสนอวิธีการแก้สมการพหุนามดีกรี 2 ขึ้นไปเองนะครับ ก็ ในคลิปนี้ขอแทนตัวเองว่าพี่แล้วกันนะครับ เพราะคิดว่าคนที่ดูคลิปนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นน้องๆเนาะ ซึ่งการแก้สมการพหุนามเนี่ย เราจะรู้กันดีว่ามันอยู่ในบทอะไรครับ ระบบจำนวนจริง ซึ่ง เรียนตอนม.4 ถูกไหม แสดงว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยสามารถดูได้หมดเลยนะครับ แล้วถึงแม้ว่าบทนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่า โหพี่มันเป็นบทที่ง่ายมากนะครับ ใช่ครับ มันเป็นบทที่ ขออภัยนะมันเป็น part ที่ค่อนข้างจะง่ายที่สุดแล้วในคณิตศาสตร์ม.ปลาย แต่ การแก้สมการโดยเฉพาะการแก้สมการกำลังสองนี่แหละครับ ซึ่งพวกเราเรียนกันมาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการไปต่อยอดบทต่างๆ เพราะว่าการแก้สมการกำลังสองเนี่ยมันจะแทรกซึมอยู่ในเขาเรียกว่าแทบทุกบทนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเรียนบทเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน เราก็ต้องจัดรูปสมการให้เป็นเพื่อดูเรื่องของโดเมนและ range ถูกไหมครับ หรือ เวลาไปเรียนฟังก์ชัน exponential และ logarithm ที่ข้อสอบ PAT หรือสามัญชอบออกเนี่ย เวลาที่แก้สมการเนี่ยก็จะนิยม ให้สมมติตัวแปรแล้วแก้สมการในรูปกำลังสองนั่นเอง หรือจะเป็นบท ฟังก์ชันตรีโกณมิติก็มีการแก้สมการเช่นกัน หรือบทเวกเตอร์ การหาขนาดของเวกเตอร์ absolute ของ u บวก v u ลบ v ก็ใช้ในเรื่องของการแก้สมการกำลังสอง หรือเขาเรียกว่าเป็นตัวพื้นฐานเนี่ยในการ จัดรูปเนี่ย เอาเข้าไปช่วยในการคิดด้วย หรือจะเป็นบทจำนวนเชิงซ้อนที่เวลาข้อสอบเขาชอบออกแทน z เป็น a บวก b แล้วเทียบสัมประสิทธิ์เนี่ย ก็นิยม นะครับที่จะออกมาเป็นรูปสมการแล้วเราก็ต้องฝึกแก้สมการให้เป็น หรือจะเป็นบทแคลคูลัสแคลคูลัสเนี่ยเวลาเรา diff integrate ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานในเรื่องของพหุนามที่ดีเนี่ยในเรื่องของการแก้สมการที่ดีเนี่ยเวลาเราไปเรียนบทต่างๆเนี่ยมันจะลำบาก ซึ่ง การแก้สมการหรือการ คูณพหุนามอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ในบทจำนวนจริงเนี่ยนะครับ ซึ่งเราเรียนกันมาแต่ม.ต้นแล้วเนี่ย แม้กระทั่งในมหาลัยเนี่ยเราก็ยังต้องใช้อยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็น สิ่งที่ง่ายๆแต่สำคัญมากๆ แล้วเราจะมา เรียนกันด้วยกันอย่างช้าๆวันนี้นะครับว่าการแก้สมการกำลังสองเนี่ย มีวิธีการแก้ยังไงบ้าง แล้วเราจะมาเจาะลึกตัวสูตรของการแก้สมการกำลังสองรวมถึงการแก้สมการพหุนามที่มีดีกรีมากกว่า2นะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยจะยังไม่พูดถึงเรื่องการแก้สมการติดรูทหรือการแก้สมการค่าสัมบูรณ์นะครับ เอาแค่เป็นสมการพหุนามแบบเบื้องต้นก่อนเนาะนะครับ เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะครับ x ยกกำลังสองบวก 2x เท่ากับ0ก่อนเริ่มอ่านคำสั่งก่อนนะเขาบอกว่าจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้ เมื่อ x เป็นสมาชิกของ R ซึ่ง R เนี่ยเราทุกคนจะรู้กันดีว่า R เนี่ยเป็นแทนเซตของจำนวนจริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำสั่งก็คือจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้โดยที่คำตอบเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริงเท่านั้นนะครับ มาดูที่ข้อแรกนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการแก้สมการกำลังสองเนี่ย เราจะนิยมแยกตัวร่วมนะครับหรือว่าแยกตัวประกอบเนี่ยออกมาเราก็จะได้เป็น2พจน์แล้วจับ2พจน์เนี่ย เท่ากับ0ทั้งคู่นะครับเช่นสมมุติ สมการนี้ให้เป็น ab เท่ากับ0ก็จะได้ว่า a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0ถูกไหมครับ ทีนี้ เรามาดู ข้อแรกกันข้อแรกเนี่ย ถ้าใครที่สังเกตเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่า ตัวนี้ x กำลังสอง หัวใหญ่ไปหน่อย ขอไฟครับเดี๋ยวx กำลังสองอยู่นี้ อันนี้ x ตอนนี้เราได้แล้ว ตัวร่วมของข้อแรกเนี่ย คือ x ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการดึง x ออกมาครับเป็นอะไรครับเป็น x คูณกับ x บวก2เท่ากับ0นะครับแล้วทีนี้อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับเราก็จับทั้งคู่เนี่ยเท่ากับ0เลยก็จะได้เป็น x เท่ากับ0หรือนะครับใช้ตัวเชื่อมว่าหรือ x บวก2เท่ากับ0ซึ่ง x บวก2เท่ากับ0แปลว่า x ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะ เท่ากับลบ2โอเคเราได้แล้ว x คือ0กับลบ2แต่คำสั่งเขาบอกว่าจงหาเส้นคำตอบของสมการต่อไปนี้ นะครับเราก็จะมาสรุปกันว่าเพราะฉะนั้น เซตคำตอบ ของสมการ คือ เซตที่มีสมาชิกก็คือ -2 แล้วก็0นั่นเองครับ ก็เป็นอันจบข้อแรก ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเสริมนิดนึงครับ ตรงเรื่องการเขียนเนี่ย เวลาเขาถามว่าจงหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้เนี่ย แบบวิธีการเขียนที่ถูกต้องที่สุดเลยเนี่ยก็คือการเขียนแบบที่พี่เขียนนี่แหละครับ ก็คือเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของ-2กับ0แต่ถ้าสมมุติโจทย์เปลี่ยนเป็นจงแก้สมการต่อไปนี้นะครับ จงแก้สมการต่อไปนี้เราก็สามารถเขียนได้เลยว่า x เท่ากับ-2กับ0อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือ จะเขียนว่า x เป็นสมาชิกของเซต-2กับ0อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ห้ามเขียนว่า x เท่ากับเซตของ-2กับ0อย่างนี้ ไม่ได้นะครับ ผิด เพราะว่า x ของเราเนี่ยเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แต่ x ของเราเนี่ยไม่ใช่เซตของ-2กับ0นะครับ ต้องเป็น x เป็นสมาชิกของเซต ที่มีสมาชิกเป็น-2กับ0เท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องการเขียนเนี่ยพี่ค่อนข้างให้ความสำคัญนะ เพราะว่าพี่เองก็เคยเขียนผิดมาก่อน แล้วสมัยที่พี่เรียนเนี่ย คุณครูของพี่ก็จะค่อนข้างเน้นย้ำมากเรื่องการเขียน ซึ่ง การเขียนเนี่ยจริงๆแล้ว มันจริงอยู่ที่ว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย คำตอบสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเขาไม่มีการตรวจวิธีทำถูกไหมครับคำตอบสุดท้ายคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ว่า ก่อนที่เราจะไปจุดนั้นได้เนี่ยเราต้องมีวิธีการเขียนที่ถูกต้องก่อน เพราะว่าการเขียนที่ถูกต้องเนี่ยพี่ก็มองว่ามันเป็นการสร้างนิสัยที่ดี แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะสื่อสารให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้อย่างถูกต้อง นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดบางทีถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้เนี่ย แต่ถ้าเราเขียนผิดเนี่ย เขาเรียกว่าผิดหลักคณิตศาสตร์เนี่ย ความหมายที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเซตคำตอบของสมการเนี่ยถ้าเป็นข้อสอบพวกข้อสอบแพทหรือสามัญถ้าใครเคยทำมาเยอะๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาชอบให้มาว่าเช่น A เป็นเซตคำตอบของสมการนี้นี้นี้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ข้อนี้เนี่ยเราก็จะเขียนแบบนี้ได้ครับก็จะเขียนว่า A เท่ากับ-2กับ0อย่างนี้ได้ นะครับ แต่ข้อนี้เนี่ยถ้าจะให้เขียนแบบที่ถูกต้องที่สุดอย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือแบบนี้เลยครับเซตคำตอบของสมการคือเซตของ-2กับ0อย่างนี้ ชัดเจนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จข้อแรก โอ้ข้อแรก พี่อาจจะพูด นานนิดนึงนะครับ ขีดเส้นใต้ก่อน คือน้องดูคลิปพี่เนี่ยนะครับน้องไม่ต้อง กังวลเลยครับเรื่องจดไม่ทันแล้วน้องอาจจะรู้สึกว่า ทำไมพี่ เขียนช้าจังนะครับก็ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเราค่อยๆดูไปด้วยกันเนาะ มีอะไรเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันมาดูข้อต่อมาดีกว่าครับ x ยกกำลัง2บวก 6x บวก8เท่ากับ0ข้อนี้เราเห็นแล้วว่าข้อนี้เนี่ยเราดึงตัวร่วมไม่ได้เหมือนข้อเมื่อกี้แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ แยกตัวประกอบนั่นเองนะครับมาข้อนี้เรามาแยกตัวประกอบกัน จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยทุกพจน์เนี่ยมีเครื่องหมายเป็นบวกหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งก่อนนะว่า x บวก เราก็ต้องหาก่อนครับว่าตัวอะไรคูณกันแล้วได้8แล้วบวกกันแล้วได้6ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก2กับ4นะครับ ตรงนี้เราต้องฝึกนะครับเวลา ทำข้อสอบจริงๆเนี่ย เราจะต้องทำด้วยความเร็วและแม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกในการ แยกตัวประกอบต่างๆเนี่ยให้คล่อง เพราะฉะนั้นตัวนี้ x บวก2 x บวก4ใช่ไหมครับก็จะได้เป็น x บวก2เท่ากับ0หรือ x บวก4เท่ากับ0นะครับ ซึ่ง x ก็คืออะไรครับลบ2หรือลบ4นั่นเอง เพราะฉะนั้น เซตคำตอบของสมการข้อนี้ก็คือ เซตของลบ2กับลบ4นะครับ โอเค เรียบร้อยไป2ข้อแล้วเนาะ ข้อต่อมา x ยกกำลังสองลบ 3x ลบ5เท่ากับ0เราจะเห็นได้ว่าข้อนี้เนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะแยกตัวประกอบได้นะครับเพราะว่า5เนี่ยตัวประกอบที่เป็นจำนวนนับ1กับ5ยังไงก็ไม่น่าจะมีตัวไหนที่บวกกันได้3เพราะฉะนั้น ถ้าเราเรียนมาแล้วเราจะรู้เลยครับว่า สมการกำลังสองเนี่ยเราจะมีสูตรถูกไหมครับสูตรที่ว่าก็คือ ถ้า ax เปลี่ยนปากกาดีกว่าเดี๋ยวนะครับ ถ้า ax ยกกำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับ0แล้ว x หรือว่าคำตอบของสมการ ก็คือลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4 ac ส่วนด้วย 2a ถูกไหมครับ ในเมื่อข้อนี้เราแยก factor ไม่ได้เราก็ต้องมาใช้สูตรนี้กัน นะครับเรามาใช้สูตรนี้กันเลยเพราะฉะนั้น ข้อนี้เนี่ย x คืออะไรครับ x ก็คือ b b คือ3ถูกไหมครับ3บวกลบ square root 3ยกกำลังสองเป็น9นะครับ9ลบ4 a คือ1 c คือลบ5ส่วนด้วย 2a ใช่ไหมครับ ซึ่ง 2a ก็คือ 2 นั่นเองข้อนี้ เพราะฉะนั้น ข้างในรูท9บวก20ได้29ถูกไหมครับก็จะเป็น3บวกลบ square root 29ส่วน2เพราะฉะนั้น เซต คำตอบ ของสมการ คือ ลบ3ลบรูท29ส่วน2หรือลบ3บวกรูท29ส่วน2ทีนี้ มีใครเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่า ไอ้เจ้าสูตรเนี้ย มันมาได้ยังไง ไอ้เจ้าลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac เนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาดู นะครับ จริงๆแล้ววิธีการพิสูจน์สูตรเนี่ย ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เดี๋ยวเราลองเอาสมการมาก่อนนะครับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะครับ ถ้าใครยังจำได้ เราสามารถที่จะจัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ถูกไหมครับ อันดับแรกเราดึง a ออกมาก่อน จะได้เป็น a x ยกกำลังสอง ขออภัยครับเปิดวงเล็บ a ยกกำลังสองบวก b ส่วน a x ปิดวงเล็บ บวก c ซึ่งไอ้เจ้าตัวก้อนเนี้ย เราสามารถจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้นะครับ มันก็จะเป็น a เปิดวงเล็บอะไรครับ a ขออภัยครับ x บวก b ส่วน 2a อันนี้ทันนะครับ เพราะว่า สูตรกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง ตรงกลางเนี่ยมันเป็น b ส่วน a เพราะนั้นเนี่ยไอตัวนี้ก็ได้เป็น b ส่วน 2a นะครับ แล้วอย่าลืมว่าเรา ยกกำลังสองเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่เกินออกมา ตัวที่เกินเนี่ยเราก็ไม่เอานะครับ เพราะนั้นตัวที่เกิดออกมามันก็คืออะไรครับนั่นเอง มันคือตัวก้อนข้างหลังเนี่ย ที่ยกกำลังสองก็จะเป็น b ยกกำลังสองส่วน 4a ยกกำลังสอง เราต้องลบออกด้วย แต่เรามีการคูณ a อยู่ข้างหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลบออกด้วย ลบ b กำลังสอง ส่วน 4a บวก c นั่นเอง นะครับ ทำการย้ายข้างนะครับ เพราะว่าข้างนี้เนี่ย เราต้องการให้เหลือแต่ x อย่างเดียว เพราะฉะนั้น ย้ายไอ้เจ้าก้อนนี้ไป นะครับ เจ้าลบ b กำลังสองส่วน 4a บวก c เนี่ยย้ายไป มันก็จะเป็น a คูณ ก้อนเดิมลอกมาก่อนนะครับ ทำการหาร a ทั้งสองข้าง นะครับ ทีนี้ ไอตัว อันนี้เนี่ย เราก็จับรวบให้เป็นก้อนเดียวกันก่อนนะครับไอ้เจ้าก้อนนี้นะ จับรวบเป็นก้อนเดียวกันก่อนมันก็จะเป็นอะไรเอ่ย b กำลังสอง ลบ 4ac ส่วนด้วย 4a กำลังสอง เราได้แล้ว ทีนี้ไอตัวก้อนนี้เป็นกำลังสองอยู่ใช่ไหมครับเราก็ทำการปลดกำลังสองออกมันก็จะเป็น x บวก b ส่วน 2a เท่ากับ บวกลบ ข้างบนเป็น square root ถูกไหมครับ b ยกกำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a ที่เหลือเราก็แค่ทำไมครับ ย้าย b ส่วน 2a ไปเพราะฉะนั้น ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยลบ b บวกลบ root b ยกกำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a นี่แหละครับที่มาของสูตรเราใช้วิธีการ จัดรูปกำลังสองสมบูรณ์เพื่อพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยสูตรที่เราใช้เนี่ยเป็นจริงนะ ซึ่งนั่นก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า เจ้าการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์เนี่ย ใช้แก้สมการกำลังสองได้ทุกข้อเลย นะครับเพียงแต่ ในการแก้สมการกำลังสองเนี่ยเราจะต้อง เลือกนะครับเลือกวิธีที่ เร็ว ที่สุดในการทำข้อสอบเพราะอย่าลืมว่าในการทำข้อสอบเนี่ยเราต้องแข่งกับเวลา เราต้องทั้งเร็วและแม่นยำเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปง่ายๆเลยก็คือว่าการแก้สมการกำลังสองเนี่ย มีหลักๆแล้วคือ3วิธีถูกไหมครับอันที่1ก็คือการแยกตัวประกอบทั่วไปหรือดึงตัวร่วมถ้ามันทำได้ อันที่2ก็คือใช้สูตรนี้หรือสุดท้ายก็คือ จัดรูปให้อยู่ในกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครับซึ่ง การจัดรูปในกำลังสองสมบูรณ์เนี่ย นอกจากที่เราจะสามารถใช้กับการแก้สมการกำลังสองได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถนำไปใช้ในเรื่องของพาราโบลาได้ด้วยนะครับเพราะปกติพาราโบลาในที่เราเรียนเนี่ยก็ชอบถามพวกจุดยอดสูงสุดต่ำสุดเนี่ยไอการจัดรูปแบบนี้ช่วยได้นะครับช่วยให้เรารู้จุดยอดได้หรือจะเป็นในบทแคลคูลัสที่บางที เราอาจจะไม่ได้ diff แต่เราก็สามารถใช้วิธีจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้เช่นกันเพื่อหาจุดยอดนะครับ คลิปนี้ก็ขอนำเสนอ 3 ข้อนี้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยก็จะมานำเสนอข้อต่อๆไปนะครับ หลังจากที่รับชมคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับน้องๆ พอเข้าใจไหมเอ่ย คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่รับชมคลิปแล้วมีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมยังไงก็ สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถ คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะช่วยตอบหรืออธิบายให้นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ